ให้เงินเดือนบิณฑ์มหาศาล บ้านสุขสุดท้ายที่พาอดีตพระเอกเข้าอยู่ มีสันติ ภิรมย์ภักดีเป็นเบื้องหลัง นายบิณฑ์ บันลือฤทธิ์อดีตดาราพระเอกชื่อดัง ซึ่งปัจจุบันได้ผันตัวเองเป็นจิตอาสาและอาสาสมัครช่วยเหลือสังคม จนเป็นที่รู้จักและได้รับเสียงชื่นชมอย่างกว้างขวาง ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว บิณฑ์ บันลือฤทธิ์ ขอบคุณนายสันติ ภิรมย์ภักดี เจ้าของนักธุรกิจผลิตเครื่องดื่ม หลังมอบเงินให้เดือนละ 50,000 บาท ให้นำไปใช้ส่วนตัว เนื่องจากเห็นทำงานช่วยเหลือคนและสังคม โดยระบุว่ากับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเรื่องดีๆมาบอกครับ เมื่อวานนี้ท่านสันติ ภิรมย์ภักดีได้ให้เลขาส่วนตัวโทรมาหาผม ท่านมีความประสงค์จะขอดูแลค่าใช้จ่ายส่วนตัวของผม ท่านบอกว่าผมดูแลคนมากมาย แต่ไม่มีใครมาดูแลตัวผม ท่านจึงขอเข้ามาดูแลแทน โดยให้เงินเดือนประจำเดือนละ 50,000 บาท ท่านยังบอกด้วยว่าเงินจำนวนนี้ให้เอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัวนะ ไม่ได้ให้เอาไปใช้ในการกุศลหรือช่วยใคร ท่านยังเห็นโครงการบ้านสุขสุดท้าย ท่านจะช่วยเหลือทุกเดือน เรื่องข้าวสารน้ำดื่ม กับผมขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆครับที่เมตตากับผมเมื่อ 3 ปีที่แล้วก็มอบรถตู้หัวใจสิงห์มาให้ผมไว้ใช้ เวลาออกไปช่วยเหลือเคสต่างๆ เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาก็ได้มอบเงินให้ผมเอาไปช่วยเหลือเคสอีก 500,000 บาท กับผมซาบซึ้งใจมากๆครับ ที่ดูแลผมและดูแลสังคมมาตลอด วันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆได้รู้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมแล้วครับ ท่านสันติ ภิรมย์ภักดีจะเข้ามาดูแลผมแล้วครับ และผมต้องขอเรียนท่านว่าผมขอขัดในวัตถุประสงค์ของท่านนะครับคือเงินจำนวน 50,000 บาท ผมขอเอามาดูแลผู้ที่ถูกทอดทิ้งที่บ้านสุขสุดท้ายนะครับ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวผมเดือนหนึ่งไม่กี่พันบาทครับ กับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองท่านสันติ ภิรมย์ภักดี ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรของครอบครัว และประชาชนตลอดไป กราบขอบพระคุณครับซึ่งล่าสุดอุทิศตัวช่วยคนที่เดือดร้อนมานาน นอกจากนี้ล่าสุดบิณฑ์ บันลือฤทธิ์ก็เข้าช่วยเหลืออุเทนบุญยงอดีตพระเอกคนดัง ซึ่งปัจจุบันอายุ 76 ปี ที่ปัจจุบันมีปัญหาด้านสุขภาพ เริ่มเดินไม่ค่อยไหว โดยบิณฑ์ได้เดินทางไปรับตัวจากบ้านพักเพื่อนำไปรักษาที่บ้านสุขสุดท้าย ซึ่งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี เขาดูแลอยู่ทั้งนี้บิณฑ์ให้รายละเอียดไว้ในเพจบิณฑ์ บันลือฤทธิ์ว่าปกติอุเทนพักอยู่กับครอบครัว แต่เนื่องจากภรรยามีภารกิจต้องออกไปทำงานนอกบ้าน จึงคิดว่าหากไปอยู่ที่บ้านสุขสุดท้ายในช่วงระยะเวลาหนึ่งน่าจะสะดวกกว่า เพราะที่นั่นมีเจ้าหน้าที่ดูแลในเรื่องต่างๆ